안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันดีกว่า ตอนนี้มีการแชร์คลิปกันออกมานะครับจากงาน pepsi นั่นเอง pepsi ลาวนะครับหรือว่าที่ประเทศลาวแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันสุดๆเมื่อเจอ BABYMONSTER ในคอนเสิร์ตหรือว่าในงานนั่นเอง แต่ว่าเบมอนเนี่ยไม่ได้ไปจริงๆนะครับทุกคนเป็นเพียงแค่โฆษณาของ Baby Monster X Pepsi เท่านั้นที่ไปเปิดอยู่กลางจอใหญ่เลยบนเวทีนะครับคนเนี่ยก็ไปดูคอนไปดูงานกันพอเห็นโฆษณาของเบมอนมาปุ๊บกรี๊ดกันทั้งงานยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย เหมือนกับว่าเบมอนเนี่ยเขามายืนมาเต้นมาโชว์บนเวทีของจริงเลย ทั้งๆที่เป็นเพียงแค่โฆษณาเท่านั้นแต่กลับเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆชาวลาวเนี่ยได้มากมายเลยจริงๆทำให้คนไทยที่เห็นคลิปนะครับก็ต่างบอกว่า BABYMONSTER เนี่ยแฟนคลับเขาฐานใหญ่จริงๆในตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทย แต่ว่าในละแวกเพื่อนๆของเราเนี่ยก็ชอบ BABYMONSTER กันมากๆ ฝั่งอินเตอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยมีเยอะมากแน่นอน เป็นวงที่เพิ่งเดบิวต์และยังไม่มีอัลบั้มแต่ว่าแฟนคลับเยอะสุดๆ ถ้าหากมีอัลบั้มมาเนี่ยก็จะสามารถเรียกเพิ่มได้อีกสำหรับจำนวนแฟนคลับนะครับที่จะมาติดตาม BABYMONSTER กรี๊ดกันดังขนาดนี้ถ้าหากว่าได้เจอเบมอนตัวจริงๆ แบบมายืนมาเต้นมาโชว์บนเวที บอกเลยว่าคอแตกก็คอแตกนะครับทุกคนพร้อมกรี๊ดเชียร์ BABYMONSTER กันแน่นอน ก็รอดูกันนะครับว่า pepsi นั้นจะชวนเบมอนหรือว่าจะพาเบมอนน่ะมาเจอพวกเราที่ไทยรวมไปถึงที่อื่นๆกันอีกไหมหลังจากนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะวุ่นอยู่กับการเตรียมตัวปล่อยอัลบั้มชุดแรกที่เป็นมินิอัลบั้มของ BABYMONSTER แบบ 7 คน พร้อมกับงานอื่นๆที่จะตามมาอีกเพียบเลยหลังจากนี้ pepsi น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่เด็กๆจะมาเจอกับทุกคนไม่ใช่เพียงแค่ในเกาหลีใต้ไม่ใช่เพียงแค่ในไทยแต่หมายถึงประเทศอื่นๆด้วยก็รอติดตามกันนะครับคลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง